ปตท โอ อาร์ สนับสนุนโครงการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าสถานศึกษาพื้นที่รับผิดชอบสภ.บางละมุงค่ะ นายสุรศักดิ์ศรีทาผู้จัดการส่วนคลังก๊าซบ้านลงโป๊ะบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ค่ะได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับสภ.บางละมุงภายใต้โครงการสวมหมวกกันน็อกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าสถานศึกษาโดยมีพลตำรวจตรีจักริดจันตาคำสารวัตรสอบสวนควบคุมงานจราจรเป็นผู้แทนรับมอบค่ะพันตำรวจตรีจักริดเปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยกำหนดให้แต่ละสถานีตำรวจดำเนินโครงการถนนปลอดภัยอย่างน้อยหนึ่งเส้นทางค่ะสำหรับสภ.บางละมุงได้เลือกถนนหน้าโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยาเป็นพื้นที่นำร่องค่ะพร้อมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคลังก๊าซปตท.บ้านโรงโป๊ะเพื่อนำไปจัดซื้อหมวกกันน็อกแจกจ่ายให้แก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ค่ะ นางจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเด็กไทยใส่หมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้นักเรียนในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังสวมใส่หมวกกันน็อกขณะเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์เพื่อให้ครูและผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัยจราจรและการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยโดยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังนำวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจรค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนรวมจัดซื้อหมวกกันน็อกมาแจกจ่ายให้กับนักเรียนพร้อมให้ความรู้กับการสวมหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานอย่างถูกวิธีอีกด้วยค่ะ
นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดโครงการค่ายเยาวชนเจนใหม่ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกพร้อมด้วยนางสาวเยาวมาศเถี่ยวทองขนส่งจังหวัดนครนายกร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเปิดเผยว่าอุบัติเหตุทางถนนอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน จากการใช้รถจักรยานยนต์มีสถิติสูงสุดของประเทศไทยได้สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมากกรมการขนส่งทางบกโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยและเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนจึงได้จัดโครงการค่ายเยาวชนเจนใหม่ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกโดยมีวิทยากรจากภาครัฐและภาคเอกชนมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการคาดการณ์อุบัติเหตุกับเด็กแว้นยุคเจนแซด การปฏิบัติตามกฎหมายและวินัยจราจร ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือและการปฐมพยาบาล รวมถึงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน รวมทั้งวิทยากรจากภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมกันถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์ให้แก่นักเรียนผู้เข้าอบรมทุกคน ซึ่งจะได้รับความรู้และตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างไร ให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างยั่งยืน
นายแพทย์วิทยาหอมฉุน รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เป็นประธานเปิดโครงการตรวจสุขภาพเพื่อประเมินความเหมาะสมสำหรับการขับขี่รถโดยสารสาธารณะ โดยคลินิกอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ร่วมกับขนส่งจังหวัดสระแก้ว ประกันสังคมจังหวัดสระแก้วค่ะ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาสุขภาพของผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อตัวผู้ขับขี่ผู้โดยสารค่ะ ต่อผู้ร่วมทางและทรัพย์สินได้ โดยมีเป้าหมายตรวจสุขภาพผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะจังหวัดสระแก้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ ให้บริการตรวจระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะสำหรับรายการตรวจสุขภาพประกอบไปด้วย การคัดกรองภาวะซึมเศร้า โรคทางจิตเวช โรคหัวใจ โรคลมชักที่ควบคุมอาการไม่ได้ การมองเห็น การได้ยิน โรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ การตรวจหาสารเสพติด โดยเฉพาะอาชีวเวชศาสตร์และพยาบาลอาชีวอนามัยค่ะ